มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องเอ้ยชึบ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  เบิ่งพี่ชายตัว กินนมบ่ลืมตา มันเป็นแนวใด ไอ้เขินอะ เขินอะเขินอะ เดิน ยัง ยัง ผู้ใดวะ ฮะ ยัง ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้นางใบบัว เบิ่งพี่ชายตัว กินนมบ่ลืมตา มันเป็นแนวใด ไอ้เขินอะ เขินอะเขินอะ ฮะ พี่โตกินนมบ่ลืมตา มันกินได้จั่งใด อึ้งเลยเนาะ เอ้ย เขินอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา อีหล่าเขินอิหยัง อีหล่าบ่ต้องเขินดอก ฮะ อีหล่าเขินอิหยัง เห็นไฟซั้นแหล้ว อิหยัง อิหยัง เป็นอิหยัง อยากยิ้มก็ยิ้มเนาะ เขินอิหยัง ฮะ เขินอิหยัง อะจะไอ้ เอาละเอาเขินแล้วดูเขาเขินอะไร มองกล้อง มองกล้อง มองกล้องเอ้ยชึบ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  ไอ้ บ่เขินละติ เขิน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 ละบ่เขินละติ บ่เขินละติ เขินบ่นี่เขินบ่ ฮะเขินบ่ อีหล่าบ่เขินนะ อีหอมแหน่ อีหล่าเขินบ่นี่ ฮะ เขินอยู่ เขินแรงบ่ หึ อีหล่าเขินแรงบ่ เอ้า เอออยากว่าอยากว่าอยากว่า อย่าบอกดิ เอ้ยยิ้มเลยเอ้ยเขิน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  เขินแห้งเขินแห้งเขินแห้งพูด อะไรนะ เออ แข็งคงไม่อยู่ อย่าเพิ่งอยากเว้าเป็น มือพี่ชายตัวยังบ่ตื่นอยู่ ไปปลุกมันตื่นไปพี่ชายตัว ไป ปลุกบักพ่อบานตื่นนี่ <laughs> ยิ้มอีก เอายิ้มให้หยังฮะ บ่ต้องยิ้มดอกไอ้ ยิ้มอยู่ผู้เดียวนะ พี่ชายตัวยังบ่ตื่นอยู่ มันนอนหลับตากินนม บ้านไหนสอน ฮะ เอ้ย งงอยู่งงอยู่ เอ้ย คูแล้ว เออ คูแล้วเป็นขี้วะ เออ เออ ไอ้คูหรือเป็นขี้ ฮะเออเลียปากซะเออ นั่นคูหรือเป็นขี้นะ เอ้ย เออ นั่นคูหรือเป็นขี้วะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เช้าๆนะครับ อาการง่วงนอนก็ แรงเติบหนึ่งครับ แต่ใบบัวตื่นแล้ว เหลือ บัวบานกับบักเสกนะครับ มันยังไม่ตื่น มันนอนอยู่ในห้องแล้วบักเสกอะ แต่น้องใบบัวตื่นก่อนเพื่อนแล้วนี่อ่ะใช่ไหม พ่อก็ไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำ แม่ก็ทำกับข้าวแม่น้องใบบัว ผมก็เลยต้องมาเฝ้าครับ แบบอาการสลึมสลือไปเลย แต่ผมหลับได้มันจะบอกว่า หลับลึกก่อน ไอ้เจ ไอ้เจ ยิ้มเก่งแล้วเลยยิ้มเป็น เรียกเขายิ้มเป็น ฮะ เออเป็นอิหยัง ยิ้มเป็นอายแล้ว แต่ตอนนี้ผมบ่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม นอนดึกไปนิดครับ เดี๋ยวผมจะไปหลับอยู่ที่โรงเรียนเอา จะไปหลับคาบเช้าๆครับ เพราะว่าคาบเช้า ครูเขาไปลาคลอด ก็ได้หลับคาบหนึ่งพอดีประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช่ไหม อิหยังสงสัยอิหยัง อีหล่าสงสัยอิหยัง มึงตา มึงตาเฮ็ด เฮ้ยมันเฮ็ดตา ไอ้เหี้ยมันเฮ็ดตา ฮะ ใหญ่ไปสิบ่น่ารักปานนั้นโธ่ ฮะ จมูกมันคือบ่มีล่ะ เออ มันเป็นจั่งใด มันคือแนมแต่กล้องแท้ อยากได้กล้องหรืออยากได้เคส บ่ ฮะ มันเป็นจั่งใด ให้มึงหันมาพี้มึง หันมาพี้ เอ้ย หันมาแล้ว ไอ้เจ้ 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 เอ้ย เขินเขินเขิน ไอ้เจ้ ไอ้เจ้ ยิ้มเป็นเป็น ผู้สาวส่ำน้อย หือ เป็นจั่งใดเวลาส่ำน้อย เป็นตาอยากนอนบ่ ฮะ หันมาพี้ดู โอ้ย สิบ่ตื่นอีหลีติ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ SOMCHAI ELE นะครับ ไม่หันมาละ สวัสดีครับ